วันนี้ผมเอกภาณุได้ทำการสั่งตู้กดน้ำมาแจกน้ำให้กับทีมงานทุกๆคน เป็นตู้ที่ไฮเทคมาก มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดูเหมือนจะใจดีใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ตู้ธรรมดานะครับทุกคน บอกเลยว่าแต่ละเมนูนั้นเด็ดๆทั้งนั้น มาดูกันว่า แต่ละคนจะได้เมนูอะไรกันบ้าง ไปดูกัน
พานุตื่นตื่นพานุตื่นไม่ตื่นใช่ไหม ได้ หนูต้องปลุกพานุให้ถึงหกล้าน sub
สวัสดีครับพวกเรา Epic Time คือตอนนี้คือดูตาผมเฟิร์นดูดูตอนนี้ตาผมมันเพิ่งตื่นของจริงอะ
เพิ่งตื่น
ดูเวลาครับ
เช้ามาก
เจ็ดโมงสี่สิบเก้าครับคือเช้ามากปกติ Epic Time จะเข้างานมาสิบโมงเช้านะซึ่งวันนี้ผมมีไอเดียจะแกล้งทีมงานและครับทีมทุกคนก็เลยต้องยอมตื่นเช้าคนมันจะชั่วต้องยอมตื่นเช้าแน่นอนครับทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะวันก่อนจำได้ป่ะพี่บี้เขาเอาตู้ตู้เลยนะ
ตู้ตะพาบิน
ตะภาพบิน
เดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวผมพามาดูนี่ก่อนเออไปดูเลยเฟิร์นเดี๋ยวพาไปดูนี่ติดตั้งใกล้เสร็จแล้วทุกคนมันคือตู้เหมือนกันนี่ตู้ตะเข้บินถ้าจำคลิปเก่าได้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้
ตู้ตะเคบิน
อ่าจำได้ครับก็คือคลิปไอ้ที่แปะหน้าใช่รอบนี้คือทีมงานเซตใหม่เขารู้เว้ยว่าแกล้งอย่างนี้มันเป็นยังไงเว้ยคือแบบสมัยก่อนนี่คืออย่างฮาโดนแปะหน้าทุกคนซึ่งผมเอาไอเดียนั้นมาทำครับทุกคนอยากจะบอกว่าอันเนี้ยเนียนกว่าเดิมคือเราเป็นตู้ตะเข้บินของเราครับผมไม่มีอะไรตาภาพของเราตะเข้บินนะฮะนี่ตะเข้บินอีพี
ภาพบิน ตะเคบิน
Official นะฮะผมบอกเลยว่าผมมาคิดว่าน้ำอะไรแบบเหมือนเดิมฮะแต่ไม่ใช่ครับทุกคนนี่ดูนี่
เอ้ย
แต่เราสั่งการด้วยเสียงเพื่อเพิ่มความเนียนนะทุกคน
ของเราจะแบบใช้ความเสียงมายืนตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ให้ยืนที่นี่
เนี่ยยืนที่นี่ฮึ
โอ้มึง
ตอนนี้ไม่มีใครมาเลยทุกคนลดโล่งฮะบอกเลยว่าเราเตรียมตัวเดี๋ยวเราประดิษฐ์อีกแป๊บนึงครับไปไอ้เรื่องชั่วๆเนี่ยตอนเช้าผมตื่นอยู่แล้วเว้ยแต่ถ้าแบบเรื่องแบบทำงานแล้วก็บ่ายสองทุกคน โอเคครับเดี๋ยวรีบประดิษฐ์เสร็จแล้วมาวางคอนเซ็ปต์กันต่อ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ห้องตู้ตะเข้บินเรียบร้อยครับนี่ครับอุปกรณ์ของเรานะฮะเนี่ยใหญ่มากล้องนี้นี่ครับโอ้โหวิปคงวิปครีมเตรียมหน้าเลยทีมงานได้สั่งกันแน่ของพี่บี้นี่จริงไงของเราตะเข้บินแปะหน้าเต็มเต็ม
มาทำงานก็เลอะเลยนะฮะ
โคตรสุดนะฮะยอมตื่นเช้าเพื่อมาแกล้งทีมงานกันนะทุกคนนะคือเนี่ยเราเดี๋ยวมันสั่งสมมตินะสั่งนู่นสั่งนี่ใช่ไหมแล้วก็เอาวิปครีมลงไปปั่นแล้วแปะหน้าตามเมนูไงทุกคนแปะหน้าตามเมนูสมมติไอ้จานสั่ง
กาแฟ
กาแฟก็กาแฟกาแฟผสมวิปครีมปึ้งโอวัลตินผสมวิปครีมปึ้งน้ำโค้กผสมวิปครีมปึ้งนะทุกคนนะ
โอวัลติน ใกล้จะสิบโมงแล้วพี่
ใกล้สิบโมงแล้วทุกคนใกล้สิบโมงแล้วรอจะแกล้งตื่นเต้นไม่ไหวทุกคนไอ้เรื่องแกล้งไอ้แชมป์
สวัสดีค่ะ
อะไรแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีเสียงด้วย
สั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
สั่งการด้วยเสียง ได้จริงปะเนี่ยอะไรวะ
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อยากกินน้ำอ่ะ
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
ฉลาดจังวะ เอาเอาโอวัลติน
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
อะไรวะเนี่ยไม่เจ๋งว่ะ ตะอะไรอะตะเข้บินแล้วก็ตะภาพบินไปทีแล้วมีตะเข้บินด้วย เสร็จยัง
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
ฟังรู้เรื่องเลยเหรอเครื่องเจ๋งว่ะ พี่เอกมาตั้ง
กรุณารับสินค้าค่ะ
เฮ้ย มีค้ามาด้วย ไอโฟน
ใจ ตัวเอง
กูก็ไม่น่าสั่งเลย กูนึกว่ามีระบบสั่งการด้วยเสียงแล้วคืออะไรรู้ป่ะเห็นมือ พี่เอกยังไม่เข้างานเลย มาแต่เช้าเลยเหรอ
เดี๋ยวมึงมาเข้ามาต้อนก่อนไอ้แชมป์ออกไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นมา
พี่เดี๋ยวผมหายใจไม่ออก
เออไปล้างไปล้างไปล้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราคนอื่นมาต่อเร็ว
สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
สั่งสั่ง
หมดค่ะ กรุณาสั่งเมนูอื่น
ยังไม่สั่งเลย สั่งการด้วยเสียงเหรอสั่งได้เลยใช่ไหม
ฉันไม่เข้าใจ
ยังไม่
กรุณาสั่งใหม่ค่ะฮ่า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 
ยังไม่ได้สั่ง อะไรวะเอาเอสเปรสโซ่โปรตีน เอา ไม่มีเสียงตอบรับเหรอ
กรุณารอสักครู่
อ๋อโอเค
เครื่องกำลังทำงาน
โอ้ยเครื่องช้า ขอเร็วหน่อย เฮ้ย แล้วอ่ะ
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
ใครวะ อะไรอ่ะโอ้โหใจร้ายใจร้ายประเด็นคือให้น้ำเราพี่เอกเหรอ คือประเด็นคือผมมองไม่เห็นว่าใครเมื่อกี้ ใครคนว่าไอ้แชมป์เหรอ
อันนี้คืออะไรไหมส้มผสมกาแฟผสมโอริโอวิปครีมชิมชิมหน่อยชิมหน่อยแล้ว
พี่พี่ไม่สงสารผมเหรอ
อะไรเป็นอะไร เอามึงหัวเปียกดิ
เออเหมือนกันเลยพวกเรา
ทำไมบอกกูอ่ะบอกก็ไม่โดนไง ไปอาต่อผมเลย
ปวดท้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
เอา brown sugar โปรตีนค่ะ
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
สวัสดีครับเบบี
お前はもう死んでいる。何？
ปากไม่ยอม
เน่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 
ทำงาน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 
ทำงานเลยทำงาน ไปไปเข้าบ้านเงียบไว้เคลียร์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 
ทุกคนวันนี้มีข่าวดีจะมาบอก ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์สำหรับคนเป็นสิวมาแนะนำทุกคนค่ะ นั่นก็คือ Pimple Story นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน นั่นก็คือครีมแต้มสิว Pimple Story ช่วยในเรื่องลดการอักเสบของสิว แถมยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอีกด้วย ใครที่มีสิวก็แต้มเฉพาะจุดลงไปได้เลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึงนะคะจะเป็นน้ำตบ Pimple Story ที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ช่วยลดความมันบนใบหน้าที่เป็นสาเหตุให้เกิดสิว แถมยังช่วยทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสอีกด้วย สามารถสั่งซื้อสินค้าได้แล้วที่ ไอ จี Pimple Story หรือ ไลน์ แอดด้านล่างนี้เลยค่ะ
ไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกทุกคน เปิดบอกนะ ไปครับ ไปไหนอ่ะนี่ก่อนนี่ น้ำพี่เอกเนี่ยพี่เอกสั่งตู้น้ำไปเยอะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแกน้องสั่งการด้วยเสียงโคตรเจ๋ง
อัจฉริยะ
ใช่
ยอด
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
โอวัลตินอร่อย แต่พี่ว่ากาแฟอร่อยกว่าพี่กินละกาแฟอร่อยไอ้แดงโซดาอร่อยแดงโซดาแดงโซดา
เนี่ยนะ
ใช่ใช่อันนั้นก็อร่อย สั่งปั่นได้ด้วยนะปั่นได้
ใช่ไหม
ใช่
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่ง
น้ำแดงมะนาวโซดา
หมดค่ะ กรุณาสั่งเมนูอื่น
หมดเฉยเลยเอาเอาไปดูเลยเออเอาบวยไปบวยบวยบวย
บวยโซดามีไหมบวยอ่ะบวย
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
อร่อยนี่กินอยู่กินอยู่
อ๋อคือไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
เรียกเรียกรอรับของเดียว เฮ้ยแก ไอเด็กปะ
มันจะสั่งปั่น
เอาทำผิดปะเนี่ยเอาเรื่องทำผิดอ่ะ
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
ทำงาน
แต่นี่แบบกินพลาดนิดหน่อย อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอยู่ชุ่มอร่อยชุ่มเลย
ทำงานเช้าคอแห้ง
คอแห้ง
ตู้ตู้มันแห้งหรือเปล่า
ปกติปกติตอนเช้าอาบน้ำอาบน้ำไหมอ่ะ เฮ้ยได้แล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
หนึ่ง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 
เออ โอ้ย ใครวะ เฮ้ยไม่ใจเย็นน้องเบาๆใจเย็น ใครวะ
ไอ้ก้าว
Hello.
เอ้าพี่แป้งมาแล้วเหรอพี่แป้งมา
นั่งทำอะไรกัน เอาแล้วทำไมบ้านเปียกอ่ะ
แอร์เสีย ฝนตกฝนตกนะ
ฝนตกอะไร
เอาดูสภาพติดดูร่องถูกฝนตกในบ้าน
เอาแล้วไม่ซื้อเปียกงั้นนะ
จอดร่างกายมา
ฝนตก เออวิ่งตามฝนไง
วิ่งอะไรวะ นี่อะไร
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
อันนี้กินอยู่เหรอ
ใช่เนี่ยสั่งมาแล้วกินได้เนี่ยตู้ตู้อะไรอ่านดิตู้อะไร
อร่อยปะ ลาเต้บิน
ใช่
บินไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ปิ๊กไม่รู้
ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
นี่สั่งได้เลยเหรอ
ใช่
ไอ้ปานกินอะไรวะ
อ่าโอนตินเอาโอนตินใช่
เอา นี่สั่งได้ยังวะ
หมดค่ะกรุณา
ยัง ยังไม่ได้ เอาเอา brown sugar ค่ะมีไหมคะ
หมดค่ะ กรุณาสั่งเมนูอื่น
หมดคนสั่งเยอะแล้วเอาเมนูอื่น
จริงเหรอ เอาสตรอเบอรี่โปรตีนค่ะ
เฮ้ย
หมดค่ะ กรุณาสั่งเมนูอื่น
หมดเหมือนกันเอาอันอื่นอีกคนสั่งเยอะเมนูขายดี
เฮ้ย นมโปรตีนไม่หมดแน่นอน
หมดค่ะ กรุณาสั่งเมนูอื่น
เฮ้ยอะไรวะ
อันอื่นอันนี้หมด
อันอื่นเหรอ
เออ
อะไรวะเอสเปรสโซ่ไปมีแน่นอน
ฉันไม่เข้าใจกรุณาสั่ง
เฮ้ย
พูดพูดช้าๆพูดช้าๆเครื่องมันในนี่
ใหม่ค่ะค่ะ
ขอสั่งเอสเปรสโซ่ค่ะ
เฮ้ย
กรุณารอสักครู่เครื่องกำลังทำงาน
อ่า มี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 
เฮ้ยมีเอสเปรสโซ่ด้วยเหรอ
มีมี
ได้นี่ต้องรับตรงนี้เหรอ
ใช
เฮ้ย
่
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
รอสักครู่ รอสักครู่แล้วลำโพงมันดังมาจากตรงไหนวะ
ปกติพี่แป้งตอนเช้าพี่แป้งอาบน้ำปะ
อ่ะพี่มาทำงานไง
หรือล้างหน้าแปรงฟันเอาตอนเช้า
อ่ะพี่ก็แต่งหน้ามาไง
อ๋อคือก็อาบมาแล้วใช่ไหม
เอออ่านดิทำไมจะไม่อ่านวะ
ไม่อาบ
เฮ้ย
เนี่ยมีเครื่องนะแอ
เฮ้ยแต่กูสั่งเอสเปรสโซ่เขาปั่นทำไมวะ
พี่สั่งปั่นไงเมื่อกี้
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังทำงาน
พี่สั่งปั่น
ใช่ลืมไหม
อ้าวได้ยินปั่นหมดเลย
ได้ยิน
ขอสั่งเอสเปรสโซ่ค่ะ
กำลังทำงาน
พี่สั่งปั่น
ใช่
พี่บอกเอาเอสเปรสโซ่ปั่นค่ะ
ไม่พูดค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตู้ตู้ใส่ด้วยไหม
เฮ้ย เฮ้ยตู้แม่งบันเทิงว่ะ
พี่ลองสวัสดีมันดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ยอาจารยะไอ้ตาย
กินข้าวยัง
สวัสดีค่ะ
อ้าวไม่ตอบอ่ะ
บอกเอาข้าวกะเพราดิมีข้าวกะเพราไหม
มีอาหารตามสั่งไหมคะ
หมดค่ะ กรุณาสั่งเมนูอื่น
แสดงว่ามีนะแต่หมด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอสเปรสโซ่ของจริง โอ้โหแต่ตา
เป็นการบริการกินแบบไว <laughs> แล้วก็ ตู้อื่นกินน้ำนี่ไงอ้าว อร่อยถึงรสอร่อยถึงเส้นผม
สวัสดีค่ะ ระบบสั่งการด้วยเสียง โปรดสั่งเมนูที่ต้องการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ดีจะสั่งจริงเหรอ
น้ำหมดพี่น้ำไม่อร่อย
ลองสั่งดีลองสั่งดีหมด
กินหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดครับพี่ลองสั่งดู
ชานมไทยโปรตีน
กรุณารอสักครู่เครื่องกำลังทำงาน
ทำไมเราสั่งแล้วหมดวะ
กรุณารอสักครู่เครื่องกำลังทำงาน
เออแล้วนะพี่ไม่อร่อย
ไม่อร่อยจริง
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อยเลย
ไม่ต้องหยอดตังค์เหรอ
เนี่ยผมเททิ้งหมดแล้วเทเขาตั้งให้ฟรีใช่ครับเทเขาเลี้ยง
เฮ้ยมาแล้ว
กรุณารับสินค้าค่ะ
Oh my god. Oh my god.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
What is this?
มาดูทำอะไรพ่อเขา มาดู
พ่อไอ้แชมป์ทำพ่อไอ้แชมป์ทำ
มาดู วันนี้เลย วันนี้
อยากบอกว่ารักเธอหมดกระเป๋าจะเอาเท่าไรก็ไม่ต้องเบาให้เธอได้เลยได้หมดความรักที่